ยายกับนีพาแม่มาแล้ว พี่
พี่ครับสวัสดี
ครับ เทคครับ
พูดดังนิดนะเรา
นั่งฟรียังบ่น ยายกับนีพาแม่มาแล้ว พี่นั่งบนซาเล้งนี่แหละ ลงไปยืนเดี๋ยวจะปวดแผล
โอ้ย หายไปสักค่อนวัน คงได้วิชาจากหลวงพ่อมาเยอะละสิ อ้าวมามาลงมา ค่อยๆลงลงเอาลงมา
ไม่ค่ะยาย
หืม
พูดเสร็จแล้วหนูจะกลับเลย จะรีบไปดึงพ่อไปกราบท่านเจ้าอาวาส
ฮะ พูดอะไรลูก
พูดกับนีนะแม่ นี พี่ไม่ถือโทษโกรธเธอแล้วนะ
จริงเหรอพี่นี
จริง แล้วพี่จะหลีกทางให้เธอกับคุณสุรทินด้วย ที่จะเลิกกับเขา
แน่ใจเหรอ พี่มะลิทำได้แน่เหรอ
แน่สิ
โอ้ยไม่อยากเชื่อ อยู่ดีๆ ก็จะได้เป็นแฟนคุณสุรทินคนโก้
โอ้ย ธรรมะพระพุทธเจ้าน่ะช่างดีวิเศษ สาธุ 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 ทำให้พี่น้องไม่ต้องทะเลาะกัน ทีนี้ก็ถึงเวลาเฉ่งเจ้าเสียสุรทินสักทีละ
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่อย่าเพิ่งพูดอะไรตอนนี้นะ มะลิ แม่ขอบใจแทนน้องนะ ลงมาเถอะ ค้างเนี่ย อย่าไปบ้านเลยนะลูกนะ แม่อยากให้เล่าว่า หลวงพ่อให้ทำอะไร มะลิถึงทำ